ผมมื้อนี้ก็มีโอกาสพ้อกับเจ้าของสวนผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับยางพารานะครับ คุณพี่ทวีศักดิ์อ้าวเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังด้วย ว่า
ครับสวัสดีพี่น้อง
เขามาใกล้ๆมา
ชาวโซเชียลของพวกเราทุกคนนะครับ
พ่อ
ครับมื้อนี้ ทางทีมงานเพิ่นสิมาไลฟ์สดเรื่องยางพารานะครับกับยางพารานี่ก็อยู่แทบทุกภาคเดี๋ยวนี้นะครับผมเห็นนะครับครับอยู่เขตบึงกาฬบ้านเฮานะครับ ครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับกำลังเบิ่งในขณะนี้นะครับกำลังชมพี่น้องครับ ครับเป็นยางพารานะครับ เป็นสวนยางพารา5 ปีนะครับเนาะ ครับเป็นสวนยางพารา5 ปีนะครับพี่น้องอาจจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ เมื่อก่อนก็ขึ้นอยู่กับสกยนะครับ ท่านตายนะครับเมื่อหลายปีแล้วล่ะนะครับตอนได้มาเปลี่ยนเป็นสกทนะครับก็
ขอโทษ
รู้สึกว่าการยางพาราของบ้านเฮาจังหวัดบึงกาฬก็ดีขึ้นนะครับ
จักปีแล้วครับยางนี่
ยาง5 ปีครับเป็นยาง5 ปีนะครับมัน
5 ปี จักไรครับผมเนี่ย
13 ไร่ครับ
อ๋อนี่ว่าเบื้องต้นนี่ด้วยคืองามเลยครับผมนี่คือมาเที่ยวนี่ครับผมสวยดีครับผมนี่โอ้
โอ้ยนะครับกับปลูกเป็นแถวแล้วพี่น้องครับ
อัน จักปีได้กี่ครับผมเนี่ย
ครับก็7 ปีครับ
7 ปีตอนนี้จักปีแล้วครับเนี่ย
5 ปีครับ5 ปี
5 ปีโอ้งามเนาะพันใดพันใดเนี่ย
5 ก็600ครับ
1,600เนี่ยที่
600เนื้อที่13 ไร่ครับ
13 ไร่
13 ไร่
โอ้จะงามเนาะงามเนาะ
ครับงาม
มันเป็นพืชเศรษฐกิจของจังหวัดบึงกาฬ
ครับผมนะครับสำหรับพี่น้อง อยู่ภาคใดนะครับ อยากจะศึกษาหาความรู้นะครับก็ด้วยความยินดีนะครับกับเบิ้งทุ่มมุกกันไปเรื่อยๆนะครับเบิ้งโซเชียลตัวนี้ไปนะครับพี่น้องบ้านเฮาอาจจะเห็นหลายๆอย่างนะครับซึ่งทางจังหวัดบึงกาฬของพวกเฮานะครับครับหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ก็ว่าเป็นหยังนะครับเนาะกับเรื่องน้ำท่วมกับว่าเป็นหยังนะครับขณะนี้กับ9 โมงเศษพี่น้องครับกำลังถ่ายทำพี่น้องบ้านเฮานะครับหลายๆคนเป็นห่วงเป็นใยนะครับ ครับเพราะฉะนั้นพี่น้องวางใจได้เลยนะครับ ครับผมที่แนะแนวอีกทางหนึ่งนะครับ เป็น สวนยางพารานะครับสวนยางพาราบ้านเฮานี่แหละครับ ปลูกง่ายโตเร็วนะครับ พี่น้องบ้านเฮาหรือ พี่น้องภาคอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเหนือจังซี่นะครับยังว่าท่านใดมีหลาย นะครับก็ด้วยความยินดีนะครับก็ศึกษาเบิง ถามเพิ่นเบิงนะครับ ถามผู้ประกอบการเพิ่นเบิงนะครับว่าเฮาจะได้พันธุ์มาจากไสนะครับ พี่น้องติดตาเองก็ได้เด้อพี่น้องเด้อครับเอาในมันไป ปลูก3ต้นระหว่าง3 เมตรคูณ7 เมตรนะครับพี่น้องเนาะครับ3 เมตรคูณ7 เมตร ฝังในยางหน่อย3เมล็ดนะครับ พอมันโตขึ้นมาเฮาก็ไปเอากิ่งนะครับกิ่งน้ำ เกษตรนะครับกิ่งน้ำเกษตร ตำบลหรือว่าอำเภอใกล้ๆบ้านท่านนั่นแหละครับ ครับเอามาตีตานะครับตีตาเองพี่น้องก็ใส่มีดคัตเตอร์ของไฟเฮานี่ละนะครับก็เอาก้อย มันสิมีร่องของมันนะครับเพราะท่านตัดออกมาท่านก็มาทาบ แล้วท่านก็มากรีดตามลำต้นของมันนะครับแล้วก็ แกะมันหลอกเราก้อยนี่บีบใส่กันจังสีนะครับทาบขึ้นมาสิ่งที่เฮาได้ตามมาเฮาก็เอาติดปั๊บนะครับตามที่เฮาต้องการกินออกนะครับก็รีดบ่ต้องใส่ยาหยังนะครับก็ ใช้เทปขาวนะครับหรือเป็นผ้า พลาสติกนะครับพลาสติกของยางใหญ่ๆนี่นะครับได้500ต้นพี่น้องเฮาก็มาเฮ็ดเป็น2นิ้ว
อันนี้ทาบตาเองบ่ครับมาปลูกนี่
ครับก็เอาของเกษตรนะครับเพราะว่าเป็นของสกย
โอ้ของเกษตร
เขาก็ให้ขึ้นมานะครับก็เป็นโครงการของ สกทเขา
อัน รัฐบาลมีเบี้ยให้บ่ครับนี่ยาม
กะมีครับ
ตัดยามหยังนี่
กับปีละ 5,000 นะครับ
อ๋อตอนเฮาปลูกรักษาอยู่นี่
เริ่มปลูกนะครับเริ่มปลูก จนฮอดมือกรีด
เออ
นะครับทุกปี นะครับ เขาก็ไปให้เอาอยู่อกสนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ
อ๋อ
ครับร่วมกับอกสร่วมกับ เกษตรนั่นแหละครับเนาะครับเขาที่มีหนังสือมา
จั กปีทั้งไอ้รัฐบาลทั้งไอ้อิหยังก่อสกยเขาเปลี่ยนมาเป็นหยังก่อ
สกท สกยก็มาเปลี่ยนเป็นสกทนะครับเป็นการยางแห่งประเทศไทยนะครับเนาะ
สกท บัดนี้ ดูแลโดนบันไดบัดนี้จัก
ก็ 7 ปีนะครับ
7 ปี
ครับ7 ปีนะครับ
ซุปีเพิ่นให้ปุ๋ยพร้อมแม่นบ่นี่
ก็มีปุ๋ยครับมีปุ๋ยค่ารักษานะครับมีปุ๋ยค่ารักษา
ค่ารักษา ค่ายา
<laughs> ยาบ่เห็น
ยาคุ้มยานี่ไหม
เกี่ยวน้ำ
ได้บ่
อ๋อยาคายาเฮาต้องหาเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองแต่
ครับเพราะฉะนั้นกับบ่นิยม
ว่าปุ๋ยนี่เพิ่นซอยแม่นบ่
ปุ๋ยซอยนะครับค่าของชีพกับค่าเลี้ยงค่าบำรุงจังซี่นะครับสำหรับท่านใด
อืม
เคยเป็นเกษตรมาก่อนหรือช่วงอีสานเขียวนะครับเนาะช่วงตอนอีสานเขียวพูนสมัยของชวลิต ยงใจยุทธนะครับพอท่าน ชวลิต ยงใจยุทธก็หวังไม่สมัยนั้นนะครับเพิ่นก็จะเป็นอีสานเขียวกับ
ครับ
พี่น้องอาจสิรู้จักนะครับแต่ตอนนี้เพิ่นก็เลยริเริ่มตั้งนะครับทางคณะรัฐบาลเพิ่นก็ริเริ่มตั้งเฮ็ดสกย
สกย
เนาะครับสกยมีการความวุ่นวายนะครับเพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนเป็นสกทเป็นการยางแห่งประเทศไทยนะครับครับศูนย์ใหญ่มันก็อยู่จังหวัดตรังพี่น้องครับ
ยางพารานี่บ่
ครับ มีศรีตรังกรุ๊ปแล้วก็ การยาง
แฮกว่า
ตรังศรีตรังนะครับเนาะ
อ๋อเมื่อก่อนนี่ยางพารามันอยู่ภาคใต้แม่นบ่ มันจังได๋คือได้มาอยู่ภาคอีสานเฮา
ครับเมื่อก่อนก็
เรียกว่าเขามาทดสอบเบิ่งแล้วว่ามันใช้ได้บ่
อันที่จริงกับว่าได้อยู่ภาคใต้นะครับเป็นของมาเลเซีย
บ่
เนาะครับพื้นเพ
เออ
ซึ่งไทเฮานี่ก็เป็นคนหัวหมอเนี่ยสมัยรัชกาลที่5นะครับพระองค์ท่านได้นำทีมเขาเยี่ยมเยียนชาว มาเลเซียข้างๆบ้านเฮานะครับก็เลยเอาในมันกินไม้ติดมือมา
<laughs> บ่แม่นธรรมดาว่าดอกไอ้
ครับ
เออโอ้แน่นอนเนาะ
นะครับเนาะครับก็หลายปีแล้วล่ะนะครับตั้งแต่รัชกาลที่5เพิ่นนะครับครับยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจพึ่งโต
เออ
แต่ว่าโตนั่นมาแล้วนะครับพึ่งโตปีพ.ศ. 2539เด้อพี่น้องครับ ยางพาราบ้าน พวกผมนี่นะครับเคยเจอกิโลละ110 บาทพี่น้องครับ ครับการยางพารา แห่งประเทศไทย มาเปลี่ยน หลังจากบูมนะครับกะลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับก็เป็น บูมลุ่มลุ่มดอนดอน ลุ่มลุ่มดอนดอนมาตกมาปีพ.ศ. 2550 65 64 65โอ้พี่น้องบ้าน บึงกาฬนะครับ โละ ปลูกทุเรียนเป็นระนาวนะครับ <laughs> เอาผมบอกเรื่องจริงเลย ครับ
บัดนี้ ซุมื้อนี้ ไอ้ยางของจังหวัดบึงกาฬนี่หลายที่สุดแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับกะมีแนวโน้มที่เกิดเติบโตขึ้นมาอีกนะครับครับ ซุ่มเก่าโละซุ่มใหม่ขึ้นมานะครับอย่างเช่นสวนผมนี่แหละครับสวนที่ผมกับทีมงานยืนอยู่นี่นะครับ
เออ
ครับเมื่อก่อนกับเป็นของสกยคือกัน
อืมอืม
นะครับเป็นของสกทคือกันนะครับครับบาทนี้ก็เพิ่นก็มาสนับสนุนให้คือเก่านะครับ แต่ว่าไทยเฮา <laughs> บ่แม่นว่าที่ให้เขามาสนับสนุนอย่างเดียวนะครับ
ต้องซอยเจ้าของพร้อม
ไทยเฮาก็มีความพร้อมนะครับมีความพร้อมไปศึกษาไปลงทะเบียนคิดว่าอยากตัดจริงๆนะครับว่าแม่นตัดโดยพลการนะครับต้องไปแจ้งนะครับแจ้งสกทเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาตรวจนะครับสำหรับคนที่อยากจะ ปลูกไม้นะครับปลูกไม้จังซี่ก็
ครับ
เอาตามวิธีทางที่ผมแนะนำนะครับก็
ครับผม
ให้ท่านไปลงทะเบียนแจ้ง โคนนะครับแจ้งโคน
ตัด ค่าตัดนี่เขาเฮ็ดกันจั่งใดครับผมเนี่ย
ค่าตัดนะครับค่าตัดบ่มีนะครับค่าตัดไม่มีนะครับชาวสวนจึงจะ พูดคุยกับญาติหรือพ่อค้านะครับเนาะครับให้ท่านพูดคุยกับพ่อค้า
เออ เออ แต่ว่าสมมุติว่าเราตัดปั๊บนี่เราต้องได้ไปแจ้งเขาแม่นบ่
แจ้งก่อนนะครับแจ้งก่อนหน้านั้นนะครับแจ้งก่อนหน้านั้น แจ้งเขามาตรวจ สวนก่อน นะครับ เฮากะ จังหาพ่อค้า
อา
หรือหา
ครับ
ทีมงานจริงๆนะครับครับผมก็บ่อยากให้แนะนำเอาพ่อค้าหรอกนะครับเพราะว่า โรงรับซื้อใกล้เหลือเกินเดี๋ยวนี้นะครับเกิดทุกหนทุกแห่ง
บ่ อ๋ออยู่จังหวัดบึงกาฬนี่ก็มี
ครับจังหวัดบึงกาฬนี่ก็มี
บัดนี้สมมุติว่าเรา ตัดขายเรียบร้อยเราสิเอามาปลูกใหม่นี่ ทางหน่วยงานของสกยมีเบี้ยให้เราบ่
กะมีครับมีไร่ละ
เบี้ยฟรีแม่นบ่ครับ
นะครับมีไร่ละ
เบี้ยฟรีบ่
เบี้ยบ่มีฟรีครับเบี้ยไม่มีฟรีแต่แนะนำ
อืม
ให้ สินน้ำใจหรือ ทรัพย์ ซึ่งทางกยเพิ่นเก็บไว้ให้เฮาแล้วล่ะ
อ๋อๆๆแต่ว่าเพิ่นสิเอาเบี้ยให้เราไปซื้อบ่
นะครับเนาะ ครับก็ให้เงินให้เฮานี่ล่ะนะครับ
เอาบัดสวนข้างเคียงมันคือ โลปลูกทุเรียนคั่น
ครับอันนี้ด้วย ความเขาบ่ต้องการที่สิเฮ็ดต่อไป
เออมันเมื่อยบ่
ถือว่าเมื่อยเลยนะครับกะเมื่อยนะฮะ ครับก็ถือว่าเมื่อยเลยนะครับ
นะครับถือว่ากรีดยางนี่เมียเนาะ
ครับเมื่อยนะครับ
ครับผม
แต่ว่าถ้าเฮากดได้กะ เฮากดได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าพี่น้องบ้านเฮาหรือ คนที่กำลังเบิ่งโซเชียลอยู่ในขณะนี้นะครับเฮ็ดหยังผมเฮ็ดมาเบิดกูอย่างนะครับ เฮ็ดอีหยังผมก็เฮ็ดมาเบิดแล้วล่ะ
แม้แต่เลี้ยงงัวก็ยังเลี้ยง
ครับเลี้ยงงัว
เปิดงัวก็เปิด
ครับ
ฟาร์มงัวพร้อม
ครับ
เอา
เฮ็ดหยังผมบ้านผมเฮ็ดมาเบิดแม้แต่อัดพระผมก็อัดมาแล้ว
<laughs> ครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมมือนี้เด้อนะครับขอบคุณผู้เพิ่นเชี่ยวชาญเกี่ยวกับยางพารานะครับ ท่านอาจารย์ทวีศักดิ์นี่คือเพิ่นโลออกมาเพิ่นมาปลูกทุเรียนครับผมกำลังงอกเงยนะครับกำลังงามนะครับ เนี่ยนะครับอีกแปลงหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะ มือไม้เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งขอบคุณครับผม